กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 58 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 23 เดือนธันวาคม พศ 2567 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันจันทร์เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปี 2520 ค่ะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 นะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ หลวงปู่ฟั่นนะคะ ปี 2507 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นพระอาจารย์ทองเท่านะคะ วัดเขาอ้อค่ะ ปี 2520 นะคะ พระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุงนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ ออกวัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นหลวงพ่อทองดี หลวงพ่อดีนะคะ โทษทีค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 8 หลวงพ่อดีวัดบ้านยางค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ เป็นเหรียญเพื่อมาตุภูมินะคะ หลวงพ่อกินรีค่ะ วัดกันตศิลาวาสค่ะ หลวงพ่อกินรีวัดกันตศิลาวาสปี 2519 นะคะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปี2532ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ มาในเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ ปี2496นะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นเมตตามหานิยมค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นเสมาหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ เนื้อเงินลงยาค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ เป็นพญาเต่าเรือนค่ะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ มาพร้อมกล่องค่ะพี่ๆ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลาค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 721 1933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ